ต้องถามก่อนว่าที่เราพูดไปเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเคลียร์ลมก่อน เคลียร์ลมให้มันชัดก่อนก่อนที่จะเดินอ่ะ เรามั่นใจเลยนะว่าถ้าเราเคลียร์ลมแล้ว ชัดเจนเนี่ยเอาสติมาแนบกับลมมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้น เรามั่นใจมากเลยนะ มันไม่มีทางเลย คือ ถ้าเราบอกว่าจะเดินต่อหรือว่าจะพอแค่นี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับคำพูดแรกของเราว่าเราชัดเจนกับลมหรือยังเราเห็นลมชัดหรือยังเรามีสติแนบกับลมหรือยัง เราต้องกลับมาถามตรงนี้เราก่อน ถ้าเรามีความชัดเจนตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงนั้นมันไม่เกิดอ่ะเราเรา confirm เราเรายืนยันอย่างนั้นจริงๆนะ มันไม่มีทางเลยที่จะไปหลับกลางอากาศเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยตอนที่เราเดินไปเนี่ย พอมันหลุดจากลมเสร็จเนี่ยมันจะมันจะว่างออกไปเลยนะ แล้วให้กลับมาลมหยุดหยุดหยุดเอาความรู้สึกมาแนบลมให้ได้ให้เห็นลมชัดให้ได้อย่างเงี้ยเราเราเราต้องเดินแบบเนี้ย เรายังไงก็แล้วแต่ไม่ ไม่ว่าจะเป็นนั่งเป็นยืนเป็นนอนเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้เราเห็นลมให้ชัดเจนอะ คำว่าลมชัดเจนหมายถึงว่าเราเอาสติอะความรู้สึกอะเราอะมันหายใจเข้ามันหายใจออกมัน เราต้องเห็นตรงนี้ชัดอะ ถ้าเราไม่ชัดนะ มันจะเกิดอาการแบบนั้นแน่นอน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเดินไปนานๆมันเหนื่อยเราก็พักเราก็นั่งลงอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นมันมันเห็นลมไม่ชัดมันมันมันเพลินอะมันเพลินกับการเดินมันไม่มีสติเลยนะถ้ามันเป็นอย่างนั้นอะมันหลุดโลกตั้งแต่แรกที่เราเดินเลยนะแบบนั้นอะ เออ แสดงว่าเราใช้เวลาในการเดินเนี่ยเราไม่ได้อะไรกันกลับมาเลยนะมันไม่ไม่ตื่นเลยอะ มันจะเอาแต่หลับท่าเดียวอะอันนั้นคือมัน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 หลุดโลกไปแล้วอะนะ คือคือต้องเคลียร์ลมให้ชัดอะคือคำพูดคำนี้เราว่ามันมันมันสำคัญนะ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเราไม่เอาไปสติจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นอะมันเดินไม่ได้อยู่แล้วนะ นั่นแหละ มันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะสติสำคัญนะ ในการที่เราจะเดินเดินเดินทางเส้นนี้ อืม ลองลองลองดู ลองเอาคำพูดที่เราพูดนี่แหละ ใช่เคลียร์ให้มันชัดเจนเลยถ้าเกิดยังไม่เห็นลมเข้าลมออกชัดเจนก็ไม่ต้องเดินยืนมันอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเกิดมันยังไม่เห็นก็ทำลมแรงๆกระชากมันแรงๆเลย หายใจออกก่อน แรงๆเลยแล้วเดี๋ยวมันจะหายใจเข้าเอง แล้วเราก็จับตรงนี้พอเราเห็นมันหายใจเข้าปุ๊บเราก็จับตรงนี้แหละหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกเงี้ย แต่เราต้องมีสติแนบอยู่กับมันนะให้มันเห็นลมให้ชัดแล้วค่อยไปเดิน ถ้าไม่เห็นชัดอย่าไปเดินมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น